สั่งของ rare item มาใส่เจ้ามังกี้นะครับทาเกกาว่าของแท้จากญี่ปุ่นนะฮะ มาดูครับทุกคน จากญี่ปุ่นแต่ผลิตอยู่แถวชลบุรีนี่แหละครับ นี่
ซื้อแล้วคือมันเต็มอยู่เนี่ย
เต็มไหม คือหล่อมากทุกคนดูดิมาดูดิตรงนี้พี่เต๋าไปก็อย่าไป สวัสดีครับคนดูวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะสันขวานยักษ์นะครับผู้ชมครับวันนี้เราก็มาถึงเวลาแล้วนะครับผมที่แบบว่า น้องลิงน้อยเจ๊กๆของเราอ่ะจะแบบเป็นสายดันโลครับผมสาวดันโลก็คือว่าดันทีละ 300-400 โลก็แบบชิวๆครับเรื่องความร้อนนะครับผมวันนี้พี่ยักษ์ก็แบบว่าได้สั่งของ rare item มาใส่เจ้ามังกี้นะครับก่อนอื่นเลยเราจะเอารถลงนะครับผมแต่ว่าเรื่องอะไรแต่งนะครับก็ยังไม่บอกหรอกครับว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราเอารถลงแล้วเราไปดูในบ้านกันเลยนะครับว่าอะไรแต่งที่พี่ยักษ์ว่าเนี่ยมันคืออะไรตอนนี้เราก็อยู่บ้านสจเหมือนเดิมนะทุกคนแต่ว่าเราจะเอารถลงก่อน คือมังกี้พี่ยักษ์ก็บอกเลยนะครับว่าอย่างที่น้องๆเห็นในคลิปนะครับมันก็จะเป็น 5 เกียร์นะครับเป็นรถที่แบบว่าเวอร์วังอลังการกว่าเขานะครับแต่ว่าเรื่องวิ่งอ่ะไม่ต้องห่วงครับผมโดนแดกตลอดนะครับ ด้วยความที่เราตัวใหญ่ไงเราก็ไม่ได้โทษใครนะครับผมว่ารถเราไม่แรงคนอื่นเขาขับรถเราแรงนะครับผมอย่างซอจอขับนี่บอกเลยว่ารถพี่ยักษ์โคตรแรงเลยนะฮะแต่ว่าพอเราขับเองปุ๊บ แม่งเอ้ยอย่างกับเวฟ110นะครับ ก็ต้องเข้าใจว่าน้ำหนักเรา110กิโลนะฮะ110กิโล โอ้โหน้ำมันเครื่องเยิ้มเลยอะน้ำมันเครื่องแบบเมื่อคืนเพิ่งเปลี่ยนโอลินตัวนี้ไปนะไอแหวนทองเหลืองแหวนทองแดงไปนะครับเพราะว่าน้ำมันมันแตกตรงนี้มันก็เลยมาเต็มนี้เลย อ่ะ ลงกันเลยทุกคน อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
รถที่มันแดกก็ไม่แปลกก็ลูกมันใหญ่ชักยาวกว่า
มา เอาลงไงวะเธอ
อ๋อคนดูเข้าใจว่าเป็น59ไหม
เฮ้ย
อะไรวะไอ้สัตว์
ไอเนี่ยวิ่งกับกูป้า
ไปไหน
ไอที่มึงจับอยู่น่ะ
คำผานเนี่ยเหรอพิกัด 170G
ของกู 185G มึงว่าของกูสุดปะ สุด เฮ้ยเกมเกม เรียบร้อยเป็นไง เอาบันไดขึ้นให้หน่อยเพื่อนเก็บบันไดให้หน่อยเพื่อน
หน้าที่ใคร
เอา ได้
ไอ้เขาแอบเอาน้ำมันเราไปใช้ด้วย
เฮ้ยน้ำมันขอ
กูบอกเลยว่า
ดีที่สุด
รถคันนี้ขึ้นดีๆไม่ได้ต้องขึ้นทางนี้
โคตรมากนะครับทุกคนก็แบบว่าเฮ้ยคือวันนี้กูมีแบบของ rare item เฮ้ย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 
อะไร คนอยู่สูงไง
ตกนะแม่
เป็นคนชั้นสูง
ตกนะแม่
ไว้รถกันไม่ยนางไปหมดแล้ว
มาทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านนะครับไปดูว่าอะไรชิ้นนั้นคืออะไรนะฮะ
กูบอกเลยว่า รถข้างขยะเปียกอย่างมึงอะ ไม่สมควรที่จะใส่อะไรอะไรทั้งสิ้น
ก็แล้วแต่ข้างขยะเปียกแต่มึงเป็นคนทำ
ใช่ กูเอาตีนทำ
ได้เดี๋ยวเขาทำข้าวให้เอาตีทำกันเลย
เวลากึ่งลูกสูบกูก็เอาตีนลูกเครื่องกึ่งเงี้ย
อ๋อ
สัตว์รองเท้าบี้มันนะ
มากูเอาไปใส่อะไรให้ในบ้านกัน มึงจะไปไหนกันเนี่ย
ไม่ไปขี่รถ
รถมึงแรงกันเปล่า
รถกูแรงกว่ารถมึงแน่นอนเฮ้ยอย่าเพิ่งเบียดเดี๋ยวเปิดประตูดิเปิดประตูดิ เปิดประตูหน่อย เบียดรถกู รถราคาถูกๆอ่ะ ทางนี้นะ
โอ้ สติ๊กเกอร์69ครับทุกคนแบบว่ามันชอบ69นะครับก็เลยทำ69มาให้มัน
ใช่ไงกูชอบ69ใครสนใจ69กูไหม ถามเมียมึงดิกู69ล่าสุดเป็นไง
โอ้ยมึงไม่ดีเท่ากูหรอกกูแย่กว่า
เออนะ ไอ้เหี้ยไม่มีใครอวยตัวเองนะไอ้เหี้ย
นี่ครับคนดูของแต่งเรานะครับผมเห็นชื่อก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าคืออะไรนะครับเห็นไหมทาเกกาวะของแท้จากญี่ปุ่นนะฮะ มาดูครับทุกคน จากญี่ปุ่นแต่ผลิตอยู่แถวชลบุรีนี่แหละครับ นี่เป็นน้องออยลอยจูบเองนะครับผมหรือน้องแก๊สลินนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม
แจสลินเบส
นี่ก็จะมีออยนะครับผมแล้วก็สายนะครับผม
แล้วก็มีอันปัน
เฮ้ย
เฮ้ยที่เจออยู่ยูบาร์
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ใช่อันนั้นน้องนี่นี่มึง
ฮะ
เอ้ย
อ๋อเกมมัน
เออใครเยอะ
นี่ก็จะเป็นแท่นยึดนะครับเนี่ยเห็นไหม มีแท่นยึดนะครับแท่นยึดเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลยนะครับน้องๆก็ดูตอนติดตั้งเสร็จแล้วกันนะครับ
น่าจะมี 600 พี่
ว่ามันจะเป็นยังไงเองว่ารถพี่มันจะแบบ
ไม่แล้ว
ดันโยนได้ยาวๆไหม
มันไม่ต้องทำฝั่งนี้เหรอฝั่งกระโปรง
ทำเขามีฝาอยู่ข้างล่างนี่
เอ้า
มีฝาไม้ด้วยเนี่ยฝาเขาเจาะรูมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหม
อ๋อมีฝามาเปลี่ยนให้ด้วย ตรงไหนพี่เย็ด
นี่ไง
ไม่กักนะ
ที่สำคัญนะ <coughs> ของดี
เลย มันไม่ใช่
บักเก็ตไม่แกะด้วย
แกะ <laughs> กูต้องเอาของกูใส่คืนอ่ะ
อ๋อ
มันจะมีเป้าบักเก็ต
ได้อยู่เนี่ย เฮ้ยทำดูเพิ่มเอ้ามีสองลูกไหมให้สายเดียวอ่ะ
ถึงถอยก่อนนะ
สองสายมีสองสายโอเคทุกคนเดี๋ยวไปติดกันเลยนะครับแล้วก็ดูตอนมันเสร็จ
อ๋อ เอาเลยเนี่ย
ลำประตู
ว่าจะหล่อแค่ไหนนะครับดูแล้วน่าจะได้กลับเรือนไหมเองว่า
กลับเรือนจูนใหม่แล้วเลย
น่าจะได้กลับเรือนหันหลังนะเพราะว่ามันน่าจะติด
ก็สั่งพี่รอ
โอ้กลับเรือนพี่ได้ทำสายน้ำมันใหม่เลยเหรอดูทรงกันเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรก็เลยทำใหม่
แต่ว่าช่าง
ทุกคนไปเป็นไงคนดูนี่ก็เป็นฝาที่เขาทำมาให้นะ ก็เป็นฝาเดิมนะครับส่วนมากบางคนเขาจะใช้ฝาเดิมนะครับแล้วว่าถ้ามีงบหน่อยก็จะเป็นฝาแต่งนะครับฝาซิ่งแต่นี้เขาเจาะมาให้เรียบร้อยนะครับเห็นไหม ทุกอย่างมาเป๊ะเรียบร้อยเลย เห็นไหม ตึ๊ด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 อันนี้สายออกอันนี้สายเข้าอันนี้สายเข้าอันนี้สายออก ประมาณนี้แหละทุกคนไปดูออยนี่ <coughs> ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเป็นไง หล่อป่ะ เดี๋ยวพี่ยักษ์จะเปิดฝาคาร์ดเลยตอนนี้ แล้วทีนี้รถเรามันก็จะเป็นกลายเป็นรถทิปนะครับผมแบบว่ารถวิ่งแบบยาวๆอ่ะสบายสบายชิวๆ อ่ะทุกคนก็เดี๋ยวไปตอนมันเสร็จเลยดีกว่าแล้วครับแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องแล้วก็ไปลองกันว่าออยมันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะทุกคนไปเสร็จแล้วเว้ย
สวยดี
สวยป่ะ
ซื้อมาอย่างไอเฟรม
ซื้อแล้วคือมันเต็มอยู่เนี่ย
เต็มไหม
เต็ม
คือหล่อมากทุกคนดูดิมาดูดิตรงนี้พี่เต๋าไปก็อย่าไป เป็นไง หล่อปะ เป็นออยเป็นอินเตอร์มาฟังเสียงหน้าบ้านดีกว่า
ระวัง
ใส่นี่ครับใส่ระบายน้ำความร้อน ไปทุกคนเห็นไหม เนี่ย คือไม่ต้องถามนะครับทุกคนว่าพี่ยักษ์เอาตังค์มาจากไหนมาแต่งรถนะก็เล่นเกมทั้งวัน
โอ้ยชิว
ก็ไม่อยากจะแอบออกมาดูข้างหน้าที่เธอท่านไทยนี่แบบเธอต้องถ่ายมุมนี้นี่นี่เห็นไหมดูดิ โหดูดิ แล้วซูมมาที่ออยอ่ะโหอย่างรออ่ะเป็นไง ดูแบบเต็มขึ้นไหม เนี่ยดูเต็มขึ้นไหม แต่น้ำมันนะครับน้องๆเรื่องน้ำมันนี้ก็ต้องบอกว่าเราต้องเติมประมาณ1 ลิตรนะครับปกติพี่ยักษ์เติม 0.7 ใช่ไหมล่ะพอเราเติมออยเข้าไปเราก็ต้องเติมประมาณ1 ลิตรนะฮะ นี่ฟังเสียงดูเสียงมันก็เหมือนเดิมแหละ เพียงแต่ว่า เรือนมันกลับหลังนะครับเราก็ต้องจูนใหม่ที่แรกอ่ะเรือนตัวนี้มันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมล่ะเราก็ต้องเรากลับหลังมาไว้ข้างหลังเราก็ต้องจูนใหม่นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวเราจะไปศูนย์มังกี้วันนี้เราไปศูนย์มังกี้นะจะเสียตังค์อีก1,000
ทำอะไร
กว่าบาท
โอ
ฉันจะซื้อเนี่ยซื้อไอ้ตัวยึดบังโคลนให้มันบังโคลนมาอยู่ข้างล่างเนี่ย
้
อันนี้มันสูงไปลมมันจะได้แบบผ่านๆตรงนี้ไงโอเคไหมพี่เมีย ก็แบบไม่ค่อยจะแอคหรอกขอตังค์เมียครับผมก็แบบเล่นเกมได้ก็ให้แต่เมียนะครับก็โอเคนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ยักษ์ด้วยเพราะว่าเจ้าลิงนะครับผมก็ เราจะมีทริปวันที่ 26 มิถุนายนนะครับผมเราจะทริปจาก8 ริ้วไปจันทบุรีนะครับโดยจะมีเฉพาะมังกี้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะซ้อน2กับพี่เต๋านะครับก็จะสั่งซื้อ ตัวให้พี่เต๋าเหยียบพักเท้านะครับให้พี่เต๋าเหยียบด้วยนะครับก็พักเท้าก็ไม่แพงหรอกเธอก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ
อ้วกแตกก่อนแน่เนี่ย
<laughs> ถ้าไม่งั้นถ้าไม่ใส่ก็ไม่ได้ไปอ่ะจะเอายังไงถ้าไม่ได้ไปก็อยู่บ้านอ่ะ
ต้องไปอ่ะ
อยู่บ้านไหมล่ะอยู่บ้านไหมล่ะถ้าไปก็ต้องซื้ออ่ะครับ
ต้องไปอ่ะ ไม่งั้นก็จะแบกอื่นไป
ถ้าไปก็ต้องซื้อไงโอเคครับคนดูสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ลืม F เกมด้วยนะครับผมที่168 Winner นะครับผมก็ไปแล้วทุกคน อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เลยตอนนี้ก็ร้อนแล้วบ๊ายบาย